เอาเลยครับคุณผู้ชมก็ต้องขอสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverZone นะครับผมก็อยู่เกมกันนะ Free Fire กันอีกแล้วนะครับแล้วก็คลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาพูดถึงกิจกรรมสายฟรี FFCS นั่นเองคุณผู้ชมก็ย้ำว่าคุณผู้ชมดูให้จบคลิปนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เข้าใจนะครับว่ากิจกรรมจะเป็นยังไงนะครับก็จะเป็นการสรุปกิจกรรมคร่าวๆนะครับอาจจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือว่าเปลี่ยนแปลงหรือว่าอันไหนที่แบบผิดพลาดไปผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับคลิปวันนี้ก็คือจะมาพูดถึงเป็นกิจกรรมนะครับแล้วก็พูดถึงของรางวัลกันด้วยนะครับว่ามีของรางวัลอะไรกันบ้างที่สายฟรีอย่างเราเนี่ยจะได้รับกันนะครับก็บอกได้เลยว่ายิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับการแข่งขันอ่าเกี่ยวกับการแข่งขันครั้งนี้นะคุณผู้ชมก็คือจะเป็นการแข่งขันระดับโลกเลยนะคุณผู้ชมมีการแข่งขันโอ้โหห้ามพลาดเด็ดขาดเลยห้ามพลาดมาชมมาเชียร์กันเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวจะเป็นยังไงนั้นของรางวัลมีอะไรบ้างแล้วก็ทำกิจกรรมได้ยังไงนั้นฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับก็กิจกรรมตัวนี้นะครับเป็นกิจกรรม FFCS สองพันยี่สิบ นะครับก็คือจะเข้ามาในวันที่ สิบเก้าเลยนะจะเป็นวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับนี่ก็คือมันจะ live on แบบนี้เลยนะครับมันจะสามารถเข้ามาได้เลยนะครับนี่ก็จะมีกิจกรรมคร่าวๆประมาณนี้เลยนะครับหน้าเว็บกิจกรรมก็คือจะเป็นแบบนี้เลยนะครับอ่านี่เห็นไหมผู้ชมน่าสนใจใช่ไหมล่ะมีการแจกชุดแจกอะไรฟรีเพียบเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูปฏิทินกันดีกว่านะครับประกอบกับตัวเว็บกิจกรรมเดี๋ยวผมจะอธิบายควบคู่กันไปเลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับอ่าและนี่ก็คือจะเป็นรูปกิจกรรมหรือว่าจะเป็นปฏิทินกิจกรรมของ FFCS ของเดือนนี้เลยนะครับนี่เรามาดูกันเลยแล้วกันนะครับพร้อมกันเลยนะครับกิจกรรมแรกเลยครับก็คือจะเป็นกิจกรรม เอฟ เอฟ ซี Challenge นั่นเองนะผู้ชม FFCS Challenge นั่นเองนะผู้ชมก็คือจะเป็นการทำภารกิจประจำวันนั่นเองนะครับเพื่อรับเป็นตัวกระเป๋าสุดแรสุดเท่ประมาณนี้เลยนะครับนี่เป็นกระเป๋าสุดเท่ประมาณนี้เลยนะครับเป็นของฟรีเนาะยังไงก็เท่แหละเออมันก็เป็นกระเป๋าธรรมดาแหละแต่ก็ย้อมแมวมาเป็นแบบนี้แต่ก็สวยนะครับผู้ชมเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปไปดูแล้วกันว่าเลเวลหนึ่งเลเวลสองแล้วก็เลเวลสามเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับกิจกรรมตัวนี้ก็คือง่ายๆเลยเหมือนแบบทำภารกิจรายวันนั่นเองมาคิวมาสังหารอะไรประมาณนี้แหละคุณผู้ชมก็ไม่ได้ยากเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่ายากเลยนะครับก็มีกิจกรรมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เลยนะครับอ่ะก็ขึ้นวิดีโอให้แล้วนะครับสำหรับอ่าตัวกระเป๋าตัวนี้หน้าตาเป็นยังไงนะครับก็ไม่ลีลานะครับอธิบายต่อเนื่องไหลๆไปเลยนะครับต่อไปเลยก็คือในวันที่ ยี่สิบ นะครับก็คือจะมีกิจกรรมแลกชุดฟรีนั่นเองนะครับก็คือจะเป็นการเก็บโทเค็นนั่นเองนะครับอ่าก็คือจะเป็นโทเค็นลูกบาศก์หรือว่าจะเป็นโทเค็นตัวนี้นะครับมองยังไงเป็นลูกบาศก์ก็ไม่รู้นะครับมันชื่อลูกบาศก์ได้ยังไงก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ ก็คือจะเป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับนี่เป็นโทเค็นตัวนี้นั่นเองนะครับก็คือจะมีการให้เริ่มเล่นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ จนถึงวันที่ หก ของเดือนธันวาเลยนะครับนี่ก็คือจะสามารถเอามาแลกชุดได้ฟรีๆเลยนะครับนี่จะเป็นชุดตัวนี้เลยนะครับบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะครับเป็นชุดผู้หญิงที่แบบเฮ้ยผมบอกว่าเท่มากเลยนะคุณผู้ชมแบบสวยอ่ะคุณผู้ชมกางเกงก็สวยเสื้อก็สวยคุณผู้ชมแบบเท่มากเออเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปให้ดูนะครับว่าชุดมันสวยจริงๆหรือเปล่านะครับโม้หรือเปล่าเดี๋ยวจะขึ้นคลิปให้ดูเลยนะครับนี่อ่าประมาณนี้เลยนะครับเป็นไงกันบ้างนะครับชอบหรือเปล่านะครับสวยนะผมว่าสวยจริงๆตัวนี้นะครับก็คือเขาแจกฟรีเลยนะครับยกเซิร์ฟเลยนะครับก็จะถามว่าเราได้รับยังไงชุดนี้นะครับก็คือเราจะต้องเก็บโทเค็นลูกบาศก์เนี่ยตาม map เลยนะครับอยู่ตาม map เลยก็คือจะเป็นโทเค็นตัวนี้แหละตัวสีฟ้าตัวนี้เลยนะครับคุณผู้ชมก็สามารถเจอใน map เลยนะครับหรือว่าเป็น map drop นั่นเองนะครับอ่าก็คือจะเป็นตัวโทเค็นตัวนี้นะครับซึ่งจะทำยังไงนะครับก็นี่เลยนะครับเป็นการสังเวยนั่นเองนะครับก็เหมือนกับกิจกรรมอะไรนะคุณผู้ชมตอนนั้นก็คือจะเป็นกิจกรรมของอ่าปีศาจ rampage อะไรใช่ไหมคุณผู้ชมตอนไหนว่าไม่ใช่ดิคุณผู้ชมกิจกรรมอะไรอ่ะตอนนั้นที่แบบสังเวยอ่ะคุณผู้ชมผมนึกไม่ออกคุณผู้ชมตอนนั้น <laughs> ที่มันเป็นชุดเหมือนอะไรอ่ะผมมีอยู่อ่ะคุณผู้ชมที่แบบมีหน้ากากหน้ากากแดงๆอ่ะคุณผู้ชมผมไม่มั่นใจแล้วเป็นเหมือนสังเวยปีศาจอ่ะน่าจะนึกออกแหละคุณผู้ชมที่แบบเราได้อ่าตัวกระบองมาด้วยเออคุณผู้ชมผมน่าจะคุณผู้ชมน่าจะนึกออกเลยนะว่าจะเป็นชุดอะไรนะครับก็คือจะเป็นที่มาในโหมดตอนนั้นนะครับโหมดอะไรผมจำไม่ได้นะน่าจะเป็นยมทูตนั่นเองนะครับเออเป็นชุดยมทูตนั่นเองเออเป็นชุดยมทูตตอนนั้นเลยนะครับเป็นการสังเวยแบบนั้นแหละผมคิดว่าจะเป็นแบบนั้นเลยนะครับก็คือเราจะต้องทำการนำโทเค็นตัวนี้เนี่ยมาสังเวยเองนะครับยิ่งเราสังเวยเยอะเท่าไหร่ก็คือมันน่าจะมีตัว limit ของมันนะครับเมื่อเราสังเวยครบเท่าไหร่มันก็จะได้ชุดมาเลยนะครับก็คืออ่าสังเวยเล็กๆก็อาจจะได้เช่ามาก่อนได้ของเช่าได้นั่นเช่าได้นี่เช่ามาก่อนนะครับเหมือนกับตอนอ่ายมทูตตอนนั้นนั่นเองน่าจะเข้าใจนะอันนี้น่าจะเข้าใจสำหรับชุดผู้หญิงตัวนี้นะครับอ่าเราข้ามไปเลยแล้วกันนะครับต่อไปเลยนะครับก็คือจะเป็นกิจกรรม Lightning the World นั่นเองนะผู้ชมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึงวันที่ หก เลยนะครับกิจกรรมตัวนี้ก็คือจะเป็นตัว ร่มชูชีพนั่นเองนะครับรับฟรีไปเลยเป็นร่มชูชีพสุดสวยสุดเท่ไปเลยนะครับตัวสีขาวตัวนี้เลยนะครับอ่าหน้าตาเท่ๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะเป็นตัว airboard นั่นเองนะครับ airboard สายฟ้าแบบนี้เลยนะครับสายฟ้าแบบนี้เลยนะเออโคตรเท่เลยนะครับตัวนี้ก็คืออ่าเป็นของฟรีเหมือนกันนะครับในวันที่อ่ายี่สิบเอ็ด จนถึงวันที่ หก นะครับก็คือจะเป็นกิจกรรม Lightning the World นั่นเองนะครับนี่ผมไม่ไม่มั่นใจนะครับว่ามันจะเป็นกิจกรรมแบบไหนนะครับ Lightning the World นะครับผมไม่มั่นใจนะน่าจะเป็นกิจกรรมเชียร์ทีมโปรดหรือเปล่านะครับผมไม่ค่อยมั่นใจอะกิจกรรมตัวนั้นก็เอาเป็นว่าไม่ขอฟันธงแล้วกันว่าทำยังไงแต่ก็ได้รับฟรีแน่นอนเลยสำหรับร่มชูชีพแล้วก็จะเป็น airboard ตัวนี้นะครับต่อไปเลยในกันนะครับคุณผู้ชมเป็นกิจกรรม Pick and Win นั่นเองนะครับก็คือน่าจะเป็นการอ่าเลือกอ่าผู้เข้ารอบนั่นเองนะครับเราแบบเลือกเชียร์นั่นเองนะครับน่าจะเป็นเชียร์ทีมโปรดนี่แหละเราจะต้องเลือกอ่าทีมที่เราเชียร์นั่นเองอ่าถ้าเราสมมุติเราอ่าเชียร์ปุ๊บทีมนั้นชนะจริงๆเราก็จะรับของรางวัลมานั่นเองนะครับก็น่าจะเป็น ตามนี้แหละคุณผู้ชมเป็นโทเค็นตัวนี้แหละ ซึ่งโทเค็นตัวนี้เอามาแลกอะไรนั้นผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับก็รู้คร่าวๆว่าได้รับโทเค็นมาเลยนะครับจะเอาไปแลกอะไรก็ต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับผมเออก็มีของรางวัลเยอะมากเลยนะครับต่อไปเลยแล้วกันนะครับขอข้ามนะครับอ่าต่อไปเลยก็คือจะมีกิจกรรม Get Ready for FFCS นั่นเองหรือว่าจะเป็นการเตรียมพร้อมเข้าสู่กิจกรรม FFCS นั่นเองนะคุณผู้ชมเออซึ่งนั่นแหละคุณผู้ชมเห็นแวบๆไหมเนี่ยน่าจะเห็นกันอยู่แล้วนะครับก็คือจะเป็น skin รถสปอร์ตนั่นเองนะครับรับฟรีไปเลยนะครับย้ำว่าเป็น skin รถสปอร์ตที่รับฟรีไปเลยนะใครที่ยังไม่มี skin รถสปอร์ตในตัวเกมเนี่ยก็ยินดีด้วยนะครับผมไม่มั่นใจว่าจะแจกทุกคนหรือเปล่าหรือว่าจะแจกแค่เหมือนแบบ top ร้อยอะไรประมาณนี้เหมือนแบบพวกคาตานะบูย่าอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับสำหรับตัวเขาเรียกว่าอะไรคุณผู้ชมเป็น skin รถนั่นเองนะครับเป็นรถสปอร์ตนั่นเองนะครับพาหนะเป็นรถสปอร์ตตัวสีน้ำเงินนั่นเองนะครับก็น่าจะสวยกว่าตัวนี้เยอะแยะเลยนะครับมันไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์อะไรเท่าไหร่แต่ก็ก็สวยนะคุณผู้ชมถ้าแจกฟรีก็สวยหมด <laughs> นั่นแหละคุณผู้ชมว่าผมว่าแจกฟรีก็สวยแหละคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปไปดูนะครับว่าสวยหรือเปล่านะครับนี่ใครคิดเห็นยังไงใครชอบก็มาคอมเมนต์กันได้แต่ผมว่าสวยนะตอนนี้ผมชอบมากๆเลยนะครับสำหรับ skin รถสปอร์ตตัวนี้ก็จะได้รับในวันที่ ยี่สิบสาม นะครับคุณผู้ชมส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะต้องทำภารกิจนี้เลยนะครับคุณผู้ชม War and Win นั่นเองนะครับเป็นกิจกรรมภารกิจเหมือนแบบเราเลือกนั่นเองนะครับเลือกอ่าพวกอ่าใครชนะนั่นเองนะครับเมื่อเราเลือกผู้ชนะปุ๊บเราก็จะได้รับไปเลยนะครับเป็นโทเค็นตัวนี้ก็สามารถเอาไปแลกรถสปอร์ตหรือเปล่าอันนี้ผมคิดส่วนตัวนะคุณผู้ชมไม่รู้จะถูกหรือเปล่า ไม่รู้จะเป็นจริงหรือเปล่านี่ต้องขออภัยด้วยถ้าแบบผิดนะคุณผู้ชมผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละก็คือเราต้องเลือกทีมที่ชนะนั่นเองนะครับเราเชียร์ใครเราอ่าคิดว่าใครจะเป็นผู้ชนะแล้วก็ผลออกมาเป็นตามที่เรา ทายไว้ก็จะได้รับของรางวัลไปเลยนะครับเป็นโทเค็น Hyper Sky Hexagon นั่นเองนะครับผมซึ่งผมคิดว่าน่าจะเอาไปแลกเป็น skin มอเตอร์ไซค์เอ้ย skin รถสปอร์ตนั่นเองนะครับเออแล้วก็สามารถเอามาแลกเป็นตัวนี้ได้ด้วยนะครับเป็น skin ระเบิดฟรีๆไปเลยนะครับ skin ระเบิดก็เอฟเฟกต์ประมาณนี้เลยนะครับนี่เอฟเฟกต์สวยมากๆเลยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมใหญ่ๆนะครับต่อไปเลยย่อยๆมาก็คือจะเป็นวันที่ ยี่สิบแปดนะครับก็คือจะมีการเขาเรียกอะไร อี เอ็กซ์ พี Go แล้วก็ตัวชิ้นส่วนความทรงจำเนี่ยจะมีคูณสามนั่นเองนะครับยิ่งเราเล่นเยอะเท่าไหร่เราก็ยิ่งได้โกเยอะเท่านั้นนะครับ อี เอ็กซ์ พี up level เยอะนะครับในวันนั้นก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับวันที่ ยี่สิบแปด นั่นเองนะครับแล้วก็ต่อไปเลยนะครับในวันที่ ยี่สิบแปด ก็มีการล็อกอินเพื่อรับเป็นตัวอ่า airboard นั่นเองนะครับนี่เป็น airboard สุดเท่เลยนะครับ FFCS Hover นั่นเองนะครับซึ่งเท่ยังไงเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปวิดีโอให้ดูนะครับนี่มีแบบอ่าไฟข้างหลังด้วยเหมือนเทอร์โบเลยนะครับโคตรเท่นะครับตัวนี้เท่มากเลยนะครับเป็นไอเทมพิเศษของ FFCS นั่นเองนะครับได้รับยกเซิร์ฟเลยนะครับแค่มาล็อกอินในวันที่เท่าไหร่นะวันที่ ยี่สิบแปด นั่นเองนะครับผู้ชมในวันที่ ยี่สิบแปด ก็มาล็อกอินปุ๊บได้ไปเลยนะครับต่อไปเลยนะครับ Watch the Final นั่นเองในวันที่ ยี่สิบแปด นะครับก็คือแค่มาดูกิจกรรม Final นั่นเองนะครับหรือว่าจะมีการมาดู live stream สดนั่นเองนะครับนี่มาดูในเว็บเลยนะครับเพียงแค่คุณผู้ชมเนี่ยเข้ามาดูเลยนะครับมาดู live stream อันนี้ก็ไม่มั่นใจว่าในวันที่เท่าไหร่นะครับ น่าจะเป็นประมาณเออวันที่ ยี่สิบแปด นั่นแหละคุณผู้ชมในวันที่ ยี่สิบแปด ก็คือเข้ามาดูนั่นเองนะครับมาดูครบ สิบห้า นาทีปุ๊บเราก็จะได้รับไปเลยเป็นท่าทางอ่า cheer up นั่นเองนะครับมันชื่อว่าอะไรคุณผู้ชมก็คือเหมือนเชียร์นั่นเองนะคุณผู้ชมไหนหน้าไหนหน้าที่แบบถือกระบองแล้วก็เชียร์นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับท่าทางที่แบบเออเท่น่ารักมากเลยคุณผู้ชมนี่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  คือเราแค่มาดูอ่า final นั่นเองนะครับก็คือแข่งขันรอบ final ปุ๊บเราก็จะรับเป็นท่าทางนี้ไปเลยฟรีๆนั่นเองนะครับนี่ไหม ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บนี่เลยนะครับเออเห็นไหมคุณผู้ชมนี่แจกฟรีไปเลยนะครับแค่เรามาดูเป็นอ่า watch final หรือว่าดู live stream สดนั่นเองนะครับอ่าเป็นการแข่งขันรอบสุดท้ายหรือว่ารอบชิงชนะเลิศเลยนะครับอ่าระดับโลกเลยนะมั้งนั่นน่ะคุณผู้ชมต่อไปเลยนะครับคุณผู้ชมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด จนถึงวันที่หนึ่งก็จะมีการเปิดโหมดเก่าๆนั่นเองนะครับโหมดอะไรกระชากแท็กโหมด Rampage อะไรกลับมาหมดเลยนะครับแล้วก็ต่อไปเลยนะครับสุดท้ายนะครับ Dead Box Drop นั่นเองนะครับก็คือน่าจะเป็นการ drop token นะครับแล้วก็จะสามารถเอามาแลกเป็นกระเป๋าตัวนี้ไปเลยฟรีๆนั่นเองนะครับอ่าก็คือจะต้องรอในวันที่ สามสิบ นั่นเองนะครับจนถึงวันที่ หก เลยนะครับก็คือเราแค่ไปเก็บโทเค็นในกล่องสุ่มนั่นเองนะครับจะเป็นโทเค็นอะไรเดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังอีกทีนะครับอย่าลืมไปเก็บในกล่องสุ่มกันด้วยนะครับเพื่อเอามาแลกเป็นกระเป๋าฟรีๆนั่นเองนะครับโอเคก็คลิปนี้ก็คือจะมีประมาณนี้เลยนะครับก็คือจะเป็นการสรุปกิจกรรมคร่าวๆนะครับไม่รู้จะคร่าวๆหรือว่าเข้าใจกันบ้างหรือเปล่านะครับวันนี้เราแบบฉบับคร่าวๆแล้วนะครับ นี่คือแบบกระทัดรัดสุดๆแล้วนะครับไม่พยายามพูดยาวแล้วนะครับเอาละคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับถ้าใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับคลิปนี้ขอกำลังใจสักหนึ่งหมื่นไลค์ได้ไหมคุณผู้ชมฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้บ๊ายบายครับ